สวัสดีครับผมคลิปนี้มี FC ถามกันเข้ามานะครับว่า เย็บไปแล้วด้ายมันอ้าด้ายมันหลวมเป็นเพราะอะไรครับนี่ผมจะพาเพื่อนๆมาดู เป็นเพราะตัวนี้ครับผม สปริง จะมี2แบบนะครับแบบแข็งกับแบบอ่อนนะครับเผื่อเพื่อนๆไปใส่สลับกันมันก็จะมีปัญหานะครับ เนี่ย ถ้าใส่สลับกันแบบนี้ผิดมีปัญหาครับผมปรับยังไงก็ไม่ได้ถ้าเอาตัวอ่อนมาใส่ฝั่งนี้นะครับ เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ครับผม จะอ้า ฝั่งนี้อาจจะสวยแต่ข้างล่างนี้มันจะหลวมตัวนี้ผมปรับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมีคลิปเต็มด้วยนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะครับทางช่อง YouTube กดเลื่อนดูได้เลยครับผมมีหลายคลิป ฝั่งนี้ใช้เฉพาะ ตัวอ่อนหรือว่าใส่ตัวแข็งก็ได้นะครับฝั่งด้ายฟูได้ฟูครับผม วิธีปรับได้มีคลิปเต็มด้วยนะครับฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับผม